สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ใครที่หา เอส ยู วี Honda คุณภาพนะครับกับวันนี้เลยนะครับรถที่ไมล์น้อยสภาพป้ายแดงครับผมกับ Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ อี แอล นี่คือตัวท็อป Sunroof เลยนะครับผมคันนี้สวยๆปี สิบห้า นะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะเพื่อนๆสมาชิกสวยจริงนะครับแล้วก็เป็นสีขาวด้วยนะครับล้อแม็กลายดอกไม้สวยๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของประวัติข้อมูลนะครับไม่มีการชนหนักไม่มีการเบียดชนแต่อย่างใดนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับราคาต้องบอกว่า น่าสนใจเลยทีเดียวครับในท้องตลาดอยู่ประมาณ ห้าแสน กลางจนถึง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับหรือว่าบางทีก็มีสภาพที่สวยๆกว่านี้หน่อยก็อาจจะ หกแสน ต้นๆแต่คันนี้เนี่ยไมล์หลักหมื่นนะครับรถมือเดียวป้ายแดงเป็นสีขาวเป็นตัวท็อป Sunroof top สุดนะของปี สิบห้า วันนี้เปิดราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะครับผมส่วนเงินสดก็มาพูดคุยราคากันได้ครับเฮียเข้าใจดีนะครับราคาสวยๆงามๆแบบนี้ รถอยู่บางบัวทองนะครับใครที่มองหารถที่ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมสูงสุดเลยกับรถครอบครัว เอส ยู วี ขนาดย่อมเยานะครับถือว่า size body ของเขาเนี่ยใหญ่กว่า segment เดียวกันนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับรถที่เห็นนะครับยังไม่ได้เข้า car care หรือว่าทำการเคลือบสีแต่อย่างใดนะครับเดิมๆทั้งคันเลยนะครับให้เห็นถึงสภาพความใหม่ของคันนี้ ด่วนเลยนะครับผมใครที่มองหา HRV คันนี้ห้ามพลาดนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรถที่สภาพดีมากๆเลยหนึ่งในร้อยคันนะครับที่มีการประกาศขายในตอนนี้นะครับดังนั้นใครสนใจ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ